สวัสดีครับคุณอยู่channel โซซิตนะครับ วันนี้จะมาดู เอ้ย ไม่ใช่ วันนี้จะมาเล่น เอ้ย วันนี้จะมาไปสมัครเป็น TGN นะครับ โอเค ก็คุณสมบัติน่าจะน่าจะไม่รู้พอยังนะครับ ก็มีผู้ติดตามสี่ร้อยยี่สิบห้าคนนะครับ แต่ว่าต้องมี ห้าร้อย คนนะ ไม่รู้พอหรือยังนะ แต่ผมก็ช่างเถอะนะครับ ก็น่าจะรับแล้วมั้ง เกือบเกือบเกือบใกล้ห้าร้อยแล้วนะครับ เกือบเกือบแล้วนะครับอ่าโอเค วิวนี่ได้แน่นอนครับสี่หมื่นแล้วนะครับ ต้องไอ้นี่อะไรมันหมื่นสองหมื่นกว่าขึ้นไปได้สองหมื่นกว่าขึ้นนะครับ มันเสียหายนะครับ โอเคนะครับ แต่วิวต่อวันนี้ไม่แน่ใจนะ บางวันมันก็พันขึ้น บางวันมันก็ร้อยโอ้โห บางวันก็น้อยมากนะ บางวันขึ้นทีละหนึ่งอะไรเงี้ย สุดยอดนะครับ คือวิวแต่ละวันของผมมัน มันมันไม่ balance อ่ะ อ่า มันจะขึ้นจะลง จะขึ้นจะลงอะไรอย่างนี้ตลอดทุกวันนะครับ อ่า โอเคครับประมาณ เดี๋ยวจะไปสมัครกันนะครับ อ่า อันนี้ก็ให้ดูนี่ก่อน ดูซิผมทำ quest quest ประจำ channel ผมเสร็จยังเนี่ยฮะเฮ้ยไม่เอาครับ quest ประจำ channel ผมคือนี่ครับ แน่ร้อย sub ถึงแล้วสามร้อย sub นะครับ นี่กำลังทำอยู่ครับ quest นี้โอ้โหกำลังไล่ทำเวลแบบนี้ห้าร้อยครับ อือแล้วก็เวลไปแล้วก็โอ้โหถึงหมื่นถึงหมื่น sub นี่ผมบอกเลยผมแจกเกม จี ที เอ แน่นอน <laughs> เอ้ยพูดอย่างนี้ไม่เอาเผื่อเผื่อมันพรุ่งนี้ขึ้นมาเป็นหมื่น sub ทีนี่เออช่างมันนับขี้เกียจพูดแหละมาไป TGN กันเลยครับ โอเคครับไปถึงเขาบอกว่าให้กดไปที่ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมดูไปหามาศึกษาเรียบร้อยแล้วครับอ่ะอะไรอ่ะเอาพี่หน้าก็ติดตาม TGN เหมือนกันเหรอ ไม่แปลกนะฮะ B B ซุปดอ Objective Taylor what นะมีคนติดตาม เก้าแสน คนแล้วนะครับมาเป็น partner กันเถอะ จะได้มีintro TGN เหมือนเขาทีนะครับ We are gamer พวกเราคือเกมเมอร์นะครับ อ่า ต่อไปทำไงต่อครับ Become a partner มันนึงครับด่วนโอ้หน้าตามคนไทยนะทีนะครับ เกือบไปแล้ว เกือบไปสมัครนะครับ เมื่อกี้คือเผื่อแบบไดมันเต็มนะครับ เลยทำให้นี่นะครับ อ่า join the TGN นะครับ โอเค ก็มาเมื่อกี้บทถึงไหนนะครับ อ่า คือการ แล้วก็เขียนอีเมลของตัวเองไปใช่ไหมโอเคนะครับ อ่า Hardcore Unit นะครับ อ่า เป็นชื่อ channel เก่า <laughs> อันนี้ชื่อ channel เนี้ยหนึ่งปีผ่านมาแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ใช้โซซิตนะฮะ โอ้โห ชื่อเท่มากนะครับ คือแบบชื่อ channel สมัยก่อนที่ผมรู้สึกว่าสิ้นคิดสุดๆนะฮะ Hardcore นี่ก็ตัว E ก็ไม่มีนะครับ โอ้โห สุดยอดทำไปได้ไงเมื่อหนึ่งปีแล้วแล้วผมไปทำอะไรอยู่หนึ่งปีแล้วผมก็มสองปะประมาณนั้นแหละนะครับ โอเคกดอะไรอ่านไม่ทันนะครับ โอเคกดที่ channel ผม โอเคนะครับ ไงต่อสุดต้องรอใช่ปะผมจะมีให้ขึ้นมาสมัครนะครับ ตอน ที่ผมรู้เพราะว่าเมื่อกี้ผมกดไปแล้วนะครับ ไม่ได้กดถ่ายเลยเกิดกดไปทำใหม่ตั้งแต่แรกเลย โอเคเอาดอกจันมาไง ลืมไปกดปุ่มอัดนี่ผมตั้งไว้ตัวดอกดอกจันนะ โอเคมา first name ของผมนะครับ ก็ first อะไรกันเซฟิไม่ใช่ เล่นมุกอะไรเนี่ย ลืมมันไปซะครับ โอเค first name ผมก็ ไอฉายาผมไอร้อยปีนะครับ เพราะว่าผมชื่อว่าสัตวัฒน์นี่แหละ อ่า ชื่อผมชื่อจริงชื่อสัตวัฒน์นามสกุลลอยไปไหน เฮ้ย ลอยสวัยนะฮะ อ่า ลอยไปไหน ลอยไปแตะขอบฟ้า สัตวัฒน์ลอยไปไหน ลอยสวัย เออ เราเรียนนามสกุลตัวเองนี่ไม่เอาไม่ดี <laughs> ทั้งตระกูลกูเลยเนี่ย นับก็มา แล้วก็อีเมล address ก็ hard t at gmail dot com yeah นะครับ ไม่ต้องเสียงกระแดะด้วย เนี่ย h a r d c o r u n i t at gmail dot com นะครับ country country แปลว่าประเทศนะ Thailand Land of Smile ฝรั่งติดใจ very happy อยู่ไหน Thailand Land of Smile จะได้อ่า ต่อไปก็ next ครับ โอ้เย่อ๋อ นี่เขาเป็นแบบใบกรอกใช่ไหมขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ ดูสอนวิธีการลงเขาไม่มีใครอ่านกันเลยนะครับ ผมก็งงไปไม่อ่านกัน ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ขอไม่อ่านดีกว่า อ่านไปนิดเดียวพอแล้วนะครับ อ่าไป เสียเวลามากเลย เดี๋ยวเร่งความเร็ว speed ให้ไม่ต้องกลัวครับ โอเค โอเค รอครับ รอต่อไป อ้าว ค้างทั้ง map เลยเว้ย ค้างทั้ง อ่า คลิปสอนยังไม่ค้าง แต่อันเนี้ยค้าง อันนี้ล่ะ ค้างไปด้วยกัน ฟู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 รอนะครับ น่าจะไม่นานหรอก เธอไปคุย เธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอ เธอไปเจอกับเขาก่อน อยากจะทำอะไรให้ไปทำกับข้าวก่อน เอ้ย ข้าวก่อนไม่ใช่กับข้าวดีกว่า เสร็จยัง เออ เสร็จแล้ว ต้องไปฟังเพลงหน่อย โอเค How did do you hear about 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 T G N คุณได้ยินอะไรเกี่ยวกับ T G N บ้างไหมอ่ะ อ๋อ search ใน Engine อ๋อ search ในพวก Google อะไรพวกนี้เหรอ Social T G N Partner The T G N Network YouTube Channel อ่า T G N Partner อืมยังไงดีเนี่ย คือ คือพวกเนี้ยพอพออ่านออกนะ ไอ้พวกเนี้ย อันนี้ก็พออ่านออก แต่ไอ้ไอ้ไอ้ ไม่รู้ Yeah I'm a gamer My gamer ไม่ใช่ละ ไม่เกี่ยวครับ วันใช้เอ่อ What made you want join T G N ทำไมถึงจะจอยใน T G N นะครับ อ่า I love a gamer I love gamer I like play game อ่า อ ทำไงดีวะ อ่ะ ผมไม่รู้จะตอบอะไรดีอ่ะผมไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจอ่ะงั้นก็รู้แล้วทำไงดี เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับข้าวก่อนเธอรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอนก็จะพอเข้าใจเธอเป็นของเขาไม่ใช่เวลาจะมาร้องเพลงนั่นไงคิดก่อน งั้นก็ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะทีเอ้ยเดี๋ยวที
TGN สองพันสิบหกนะสำโอ้ยเขียนเร็วหน่อยนะครับ สมัครอ่ะอ้าวไอ้บ้าเกลียดไอ้ไอ้โยโฮ่ที่ไทยมากเลยอ่ะชอบใช้ Google ไม่ไปเลยโยโฮ่โอเคนะครับสองพันสิบหกนี่สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะไอ้เนี่ย สมัครได้เฉยเลยอ้าวอ๋อเขาได้เขาได้ intro มาอะไรประมาณนี้นะครับ ฉบับสองพันสิบห้าสมัครเออ มันอ่ะจำ มันอินโด แบบสองพันสองพันสองสมัครเข้าเมน อะไรดีครับคือผมงงมาก สามารถสมัครเข้า TGN ในด้านล่างห้าสิบ สมัครทำไมทุกคนมีแต่มาอวดไอ้ไอ้เนี่ยไอ้โลโก้เนี่ยโลโก้แต่ว่าได้กันเขาอยากรู้วิธีการสมัคร
เวลาผมทำข้อสอบผมทำยังไง เวลาผมคิด ผมก็จะทำแบบนี้ แค่คนรักที่ล้นหายแค่ความรักหนึ่งผ่านไป นี่มันไม่ใช่เวลาจะมาร้องเพลงนะเฟ้ยคือ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงจังนะเวลาแบบผมมั่วข้อสอบทำไง นะครับ อ่าดินสอกูอยู่ไหนอ่ะไม่มีดินสอสักอันนะครับอ่า จำจี้มะเขือปอแปะไม่รู้อะไรก็หน้าแว่นใช่ โซเชียลมีเดียเหรอ search ดูนี้ละกันมา มันต้องการเข้า channel ตายเหอะมา อะไรก็มา ความมั่ว โอเคโอเคแค่เดี๋ยวก็แค่รอครับเขาส่งมาจบแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการมาดูผมจอยเข้า TGN นะครับอ่าเป็นอะไรที่มั่วมากนะครับเหมือนการมั่วข้อสอบไปเลยครับ วันนี้ก็ขอบ๊ายบายกับเพลงเสียใจแต่ไม่แคร์ครับหลายครั้งที่มองไปบนฟ้าทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามเข้ามาข้างในอยากจะรู้เธอเป็นเช่นไร ได้พบไปเจอกันนานแล้วเป็นไม่ว่าเหลือนานจากเธอพอ พอแล้วไปดีกว่าครับบ๊ายบายครับ